พูดแล้ว
ก็วันนี้ครับก็มาอีกรอบครับ อันนี้เบรก2มาที่ ซอยเจริญนคร3นะครับ ก็มากี่บ้านนะพี่6บ้าน7บ้าน
ก็ประมาณนั้นนะฮะ
ก็ทยอยมาให้นะครับ ใครอยู่ไหนกักตัวก็ทักมานะครับ ใครอยากสมทบเพิ่มเติมก็ว่ามานะครับ แล้วก็ ตอนนี้เน้น ให้บ้านกักตัวนะ จะได้ไม่ต้องไปไหนเนาะ
ครับ
ครับเรียนนำหน่อยครับ
ซอยทางเข้านะดู เวลาข้างในยังมีผู้ป่วยอยู่ด้วยนะ
ขาย
แล้วก็มีผู้กักตัว
แถวหน้าโรงแรมนี่
อ๋ออยู่
นี่กำแพงของไอคอนสยามนะฮะ เนี่ยเป็นชุมชนที่
พรุ่งนี้ก็ไม่ได้ขาย
ตรงนี้ไม่ค่อยได้ขาย
อยู่ในพื้นที่ที่รวย แต่แค่กำแพงกั้นแค่นั้นเอง ความเหลื่อมล้ำ
แล้วซอยนี้มันต้องมาแล้ว
ลิบลับ เนี่ยเห็นไหมฮะนี่ไอคอนนะ
ซอยตั้งแต่ผมเด็กๆมา
นี่ไอคอนสยามนะฮะเนี่ยไอคอนสยาม
ไม่มีความ
นะ
เพราะมันไม่มีผู้นำแบบ นำชุมชน ซอยเนี่ย
ไม่ติด
มันก็เลยกลายเป็นตั้งแต่สมัยนี่นะเป็นสมัยพ่อ
งาน
ไปพูดแล้วชาวบ้าน ซึม จริงเป็นซอยใหญ่เป็นสลัมใหญ่
แล้วคือตอนนี้กลายเป็นแบบโอ้โห
เนี่ยที่โรงแรม ใช่
หรูหรา
เมื่อก่อนเนี่ยโรงแรมกว้างมากเลยที่เป็นสลัมนี่เลย เนี่ยที่เขา
อันนี้ไอโซฟิเทลป่ะหรือว่า
อันนี้เหรอมิลเลนเนียม
ความจริงซอยนี้เขาเรียก
ยูมิเลเนียม
ซอยอริยโอสถ
อ๋อ
ซอยเนี่ยจำจริงซอย3
ระวังกับดักนะฮะกับดัก
ชื่อเขาชื่อซอยอริยโอสถ
อริยโอสถ
ใช่ใช่สมัยไหนเลยสมัยก่อนแต่ชื่อเขา
น่าจะเป็นคนแบบเจ้าสัวที่ทำเรื่องยา
ใช่ใช่ ซอย3
ตอนนี้ก็เป็นขนาบข้างด้วยโรงแรมหรูกับ
ครับ
คอนโด ห้องละ120 ล้าน
ใช่ฮะ
เนี่ยแล้วมีบ้าน
หลังไหนก่อนเลย
ตรงนู้นสองบ้าน
ตรงนี้แถวนี้มีไหม
แถวนี้มีบ้าน
หลังไหนครับหลังนี้เอ้ยซอยนี้เนี่ย
เขาต้องเข้าไปข้างใน
เข้าเลย อ๋อซอยนี้ใช่ไหม
แล้วตรงนู้นสองบ้าน
ตรงนี้กี่หลัง
ตรงนี้น่าจะสาม ไม่สอง
สองมั้ง
สองตรงนู้นสองแล้ว
ชื่ออะไรตรงนี้
ตรงนี้ห้าคนอ่ะ
อ๋อ5 คน
แม่ลูกและหลาน
สองบ้านเหรอ
แล้วตรงนู้นสองบ้าน
อันนี้สองถุงตรงนี้เลย
ตรงนี้2 ใช่ไหมตรงนี้2 นะ
เลขบ้านหนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวถามที่หลังโทรอยู่
โอเค
ชื่ออะไรอะตรงนี้รู้ไหม
ชื่ออ้อย
ห้องไหนไม่รู้คุณอ้อยห้องไหนครับ คุณอ้อยห้องไหนครับ ติดเชื้ออยู่ไหม
ออกจากโรงพยาบาลแล้วมาพักฟื้น
กักตัวอยู่ใช่ไหมอยู่กี่ท่าน
มีทั้งหมด5 คน 4 คน
โอเคเดี๋ยวสสมาเยี่ยมนะมีถุงน้ำใจ
อ๋อหลังนี้เหรอ
หลังนี้วางไว้
เดี๋ยวผมเอามาให้นะไม่ต้องออกมานะ
ไม่ต้องออกมานะฮะไม่ต้องออกมา
แล้วข้างบนอีกห้องหนึ่ง
เดี๋ยวขึ้นไป
ขอบคุณค่ะ
อยู่ตรงไหนข้างบน
ห้องนี้ค่ะห้องริมนี้ค่ะ
เอา
เข้าทางไหน
ข้างบนค่ะชั้นสอง
ขึ้น โอเค
ขอบคุณนะคะ
ได้ครับ พี่เขาถ่ายรูปหน่อยครับผม เดี๋ยวยืนค้างนิดนึงนะฮะ
แล้วเขาต้องลงมาทางไหนนะครับ
ชื่ออะไร อ๋อขึ้นทางนู้นใช่ไหม
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยววางไว้ตรงนี้เลยไหม
ชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่ออะไร เตี้ยใช่ไหมพี่เตี้ย
แจกคนเดียวเหรอ
ผู้ติดเชื้อฮะ
แจกคนกักตัวครับคุณป้า
ฮะ
คน
โอ้ยเรียกแล้วยังไม่ตื่น
กักตัวโควิด
มันไม่ออกมาวะ เออ
ชื่ออะไรฮะ
แพลว
แพรวคุณแพรวครับ
วางไว้ให้นะ
คุณแพรว
เรียกลูกอ้อยอ้อย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าได้ยินเสียงนี้เดี๋ยวค่อยออกมาหยิบถุงน้ำใจจากสสนะเรามามอบให้
แล้วคุณอาเป็นไงบ้างเนี่ยได้ทำงานในช่วงนี้
สำหรับผู้กักตัว
ออกงานยาวเลย
ข้างบนอีกคนอ่ะ
นะรักษาตัวหน่อยนะครับ
ถุง
ข้างบนอีกคนแพลว
คุณป้า
เดี๋ยวออกมาหยิบนะฮะพี่
เดี๋ยวรอทั้งนั้นเลย
ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรฮะ รู้กัน
จากพรรคก้าวไกลนะ
ขอบคุณค่ะ
กระเป๋าแมสต้องหยิบกระเป๋าแมสเข้ามาด้วย
เออ
ดูที่สสหยิบกระเป๋าถือมากระเป๋าแมสก็ได้เผื่อได้แจกเลย
แต่พี่ล่อผมถือกระเป๋าแมสด้วยดีกว่า เหลือผมนี่
อัน
ก้าวไกล
นี้เสียบได้เลยนะ ไอ้พวกเจลอ่ะผมมีเจลมา
โอ้ อ๋อเดี๋ยวพี่เสียบไหม
เสียบอย่างเดียว
ระวังพื้น
<coughs> ได้เดี๋ยวข้างหลังด้วยนะสส
อ๋อเดี๋ยวให้คุณอาหน่อย อ่ะ
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวตรงไหนวะ
นู่นอันนี้ให้เฉพาะผู้ป่วยถ้ามียา ไป
ให้แล้วนะอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้สสถือไว้ <coughs>
หลายหลายเซตจัด
ใช่
ครับ ตอนนี้ข้างๆเนี่ยไอคอนนะเนี่ย
อันนี้ด้วยเนี่ย พี่หลังนี้ด้วย อันนี้เสียบไว้เฉย หลังนี้ห้องนี้ป่ะ ชื่ออะไรอ่ะ มดคุณมดครับคุณมด
อ้าว
คุณมด วางไปเลยก็ได้ทั้งถุงเลยให้ถุงไปเลย คุณมดสสมาเยี่ยมนะเอาถุงน้ำใจมาให้
ใส่แมสด้วยนะ
กักตัวอยู่ใช่ไหม กักตัวอยู่นะ แล้ว หลังนี้ มีกี่ห้องที่กักตัวอยู่ ทั้งบนทั้งล่างแล้วตรงไหนอีกพี่ อีกหลังหนึ่งก็หมดเลยใช่ไหมโอเคนั้นแล้วข้างบนใครอะฮะ ขึ้นทางไหนฮะ ขึ้นทางชื่ออะไรนะ อยู่ ครับครับ
ผมเท่จังเลยลูกชื่ออะไรครับ
รออยู่
เท่เลย
หมดแล้ว
หมดแล้วเหลือถุงเดียว
ถุงเดียวใช่ไหม
มันใช่เขาเหรอ
ข้างบนไง
แล้วนู่นอ่ะ
นู่นก็อีกถุงหนึ่งไงเฮ้ยยังเหลืออยู่
สองถุง
สอง เหลือยังอันหนึ่ง
ก็ไปนู่นก่อนก็ได้
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวลงมานะ
ไปทางนั้นก่อน เดี๋ยวเรียกลงมาแล้วกัน สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวสสมาเยี่ยมนะสสเท่าพิภพ ลิ้มจิตรกร
เดี๋ยววางให้
วางทั้งถุงไปเลยให้ทั้งถุงไปเลย
เดี๋ยววางทั้งถุงเลยวาง เดี๋ยวผมวางไว้ให้ตรงนี้นะ ครับสวัสดีครับยังไงสู้ๆนะ อันนี้บ้านเดียวกันไหมเนี่ยหมาเยอะเลย อันนี้กักตัวอยู่ไปตรวจแล้ว อ๋อแต่ก็นานแล้วใช่ไหมครับ
นี่รออยู่ใช่ไหม
อ๋อแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะไม่ได้ก็เขียวอยู่ก็กักตัวอยู่บ้านนะครับนะครับยังไงให้กำลังใจนะ
ครับ
ต้องเอายาให้ด้วย
มีในนั้นมียา
มียาอยู่แล้วมีฟ้าทะลายโจร
มียาเอ้ยมีหมีไหม ไม่มี
แต่เดี๋ยวเอาฟ้าทะลายโจรด้วยนะ
ใส่ถุง
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะไปหลังนู้นต่อ อะไรครับ
นี่ไง ต้องถามเขาเลยพอยัง
ที่กักตัวใช่ไหม เดี๋ยวลงมาเอาถุงน้ำใจจากสสนะ
ดีพี่เดี๋ยววางไว้ให้นะ
ลงมา
เดี๋ยววางเลยวางเลยก็ได้ ต้นวางเลย
วาง
ต้นเอาข้างแล้ว เออ ได้แล้วเดี๋ยวฝากไว้ให้นะพี่จากพรรคก้าวไกลนะ
โอเคครับครับ ถ่ายพี่เขาหน่อยนะข้างบน เนี่ยฮะกักตัวอยู่ด้านบนนะฮะ โอเค
ตัวเล็กอย่าไปเพ่นพ่านไปไหนก็ใส่แมสหน่อยนะตัวเล็กนะ จ้าสวัสดีครับ
อ่ะ โอเค
ดูหน้าตากันนะ เมื่อคราวก่อนหน้าตา ไม่เลิกใส่
ฝากให้พี่เขาชุดหนึ่ง
พี่สำลิดอะ
อ่ะพี่นี้เก็บไว้ชุดหนึ่ง
อันนี้มีนะ
เอาอันนี้มียาด้วย
อ๋อ เนี่ยเรียกว่าคนนี้หนักนะเห็นหน้าแล้วทีนี้เห็นไหม
ใช่ใช่
ถ้าคนเป็นนะนี่เราต้องสังเกตคนเป็นเนี่ย แล้วเราพยายามต้องอยู่ห่างจากพวกนี้แหละเห็นไหมเห็นหน้าตาเขา
ใช่ใช่
เนี่ยเราต้องสังเกตตัวเราเองด้วยแต่หน้าตาเขาใช่
พี่สำลิดจะต้องระวัง
เราจะได้รู้ว่างานรู้หลักการขายของอยู่เราขายของอยู่ เราถึงรู้ว่าพอเจออย่างนี้ปุ๊บเราใจนี่ทันทีเลย จะล้างด้วยแอลกอฮอล์แล้วแบงค์ด้วย
ใช่ใช่
ก็ขายของอยู่ถ้าเห็นหน้าตาแบบนี้เอาทันทีเลย
บางที่นี่เขาโยนเหรียญไปลงในแอลกอฮอล์เลยนะ
ใช่ใช่ถ้าได้เหรียญได้อะไรแบงค์เบิ้งนี่ต้องพ่นเลยอ่ะ
เรายังไม่ทำเลย
ไอ้แบงค์ในตัวแบบกระจายโลกเลย
แล้วหลานพักอยู่ตรงไหนอะครับที่ติดต่อมา
อยู่ข้างในหลังที่เคยโทรศัพท์
อ๋อเขาไม่ได้ติดนะ
ไม่เราไอ้นี่กันหมดแล้ว
<coughs> ติดจนหมดแล้วใช่ไหม
ไอ้นี่เลยอ่ะแบบ
ติดจนหายแล้ว
เช็คกันหมดแล้ว
อ๋อครับ
ตรวจหมดแล้ว
สายฉี่นะพอ
เพิ่งไปตรวจเขาเพิ่งไปตรวจมากันไง
ที่สะพานตากสินเนี่ย
เนี่ยสาทรเนี่ยใช่ เมื่อ2 วัน 3 วันที่แล้วนี่
ครับก็เนี่ยฮะก็
ฉี่ เอาไปเถอะ
ในวิกฤตนี้อันไหนที่เราช่วยได้แบ่งเบากันได้เราก็จะมา
ไอ้วันละขวด
แบ่งเบาไว้ ครับ
นี่ดีนะออกไปกันเยอะแล้วนะโอ้โหไม่งั้นเราไม่ไหวเลยนะซอยเนี่ย
อ๋อ
ย้ายหนีกันออกไปเยอะแล้ว
อ๋อย้ายหนีออกกันไป
ตอนในโควิดเนี่ยเขาจะไล่อีกแล้วตรงนี้ไง
อืม
อ๋อเขาไล่พอดี
ดีนะโอ้ไม่เยอะกว่านี้อีก
ใช่ใช่ เนี่ยซอยต้นโพ มีผูกผ้า เจ็ดสีสามสีด้วยน่าจะมีการให้หวยกัน
คุยสายหนึ่งกี่นาที
แล้วแต่เคสอะอยู่ที่3 ถึง 20 40ก็มี
40เลยเหรอ
เออหาเตียงให้แบบเป็นซิงโคมอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องคุยนานนิดนึง เพราะว่ามันต้องขอข้อมูลทุกคน
นะฮะ ความเหลื่อมล้ำนะฮะต้องดูเนี่ยเห็นไหม นี่ไอคอน ครับ ซอยอารยะโอสถเจริญนคร3นะครับ ไป <coughs>
อ่ะป้าเอา ให้ด้วยให้ด้วย
เจล
เอาเจลไว้ให้นะพี่กับผมสอสอเท่าพิภพนะเป็นไงขายดีไหมช่วงนี้
โอ้ยอยากจะพูดถึงเลยค่ะ
ขายตรงไหนด้านหน้าเลยเหรอ
ด้านหน้าเลยค่ะ
โอ้แล้วเราก็ต้องลดของเอาอย่างนี้เหรอ
ลดของลง ไม่ไหวแล้ว
แต่ไม่ขายก็ไม่รู้จะทำอะไรอะเนาะ
ค่ะ
บางทีก็มากกว่าโควิดก็เศรษฐกิจนี่แหละเนาะ นะแต่ยังสบายดีก็ยังถือว่าโชคดีอยู่นะ ครับให้กำลังใจนะ อ๋อ ครับก็ขอบคุณครับที่รับชมไลฟ์นะแล้วก็
หันหน้าไปทางนี้หน่อยดูความเหลื่อมล้ำดูความเหลื่อมล้ำ
<laughs> ขอบคุณที่ดูไลฟ์ของเรานะครับเดี๋ยว ปิดไลฟ์ก่อนแล้วก็จะมาอีกทีเดี๋ยวไปอีกชุมชนหนึ่งเขตบางกอกใหญ่วันนี้ไป3ชุมเลยนะครับไป3ที่เลยนะครับยังไงก็ ฝาก กดไลค์กดเพจนะครับมีเรื่องอะไรก็ inbox มานะครับ นะครับได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์เพจพี่โจด้วยนะทรงวุฒินะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> โอเคก็เนี่ยความเหลื่อมล้ำยังมีให้เห็นอยู่ทั่วไป
ครับสุดยอดจริงๆ
นี้เราไปข้างซอกนี้
เนี่ยใช่ไหมตะกี้เราไปซอยเล็กๆบ้านเช่าแบบ
ครับ ใช่ใช่
บ้านเช่าหัวในนั้นเดือนนี้เท่าไหร่ที่ 1,800
ไม่ถึงหรอก 800ประมาณนั้นนะ
แต่สภาพอับมากเลยนะแบบคือ
ครับ ขออย่างเอาเลยทีมงาน
โอ้โห นี่มีฉีดให้ดู โอ้สุดยอด
เราป้องกันตัวหมดนะฮะอันนี้เป็นแอลกอฮอล์นะเป็นแอลกอฮอล์
โอ้สุดยอดเลย สุดยอดเลยสุดยอด
ปิดเลยแล้วกันเราปิดไลฟ์เลยนะฮะ
เอาเป็นแล้ว